One, two, three, and.
ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะก็เรามาดูเส้นทางถนนพุทธรักษานะคะ หรือถนนแพรกษานะคะ ก็คือเรียกได้ทั้งสองแบบนะคะ ซึ่ง เป็นถนนท้องถิ่นในจังหวัดสมุทรปราการนะคะ แยกมาจากถนนสุขุมวิทกิโลเมตรที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ในเขตตำบลปากน้ำค่ะ ก็สภาพแบบนี้นะคะ ก็คือประมาณสักเดือนกว่าๆนะคะ ที่ผ่านบริเวณนี้นะคะ ซึ่งณวันนี้นะคะที่ฝนตกหนักๆก็จะมีปัญหาว่ามีน้ำขังนะคะ น้ำรอระบายนะคะ ค่อนข้างจะจำนวนมากนะคะ รวมทั้งในนิคมบางปูนะคะ ที่โดนกันหนักเลยนะคะ ก็สภาพนะคะก็คือเหมือนว่ากำลังมีการ งานก่อสร้างนะคะ งานก่อสร้าง ถนนเส้นนี้นะคะ เป็นการนำแนวคลองริมถนนเดิมนะคะ มาสร้างขยายเป็นถนนนะคะ แล้วก็สร้างระบบระบายน้ำทดแทนแนวคลองเดิมค่ะ ก็ลักษณะถนนนะคะ ก็ยังไม่ได้เรียบร้อยซะทุกจุดนะคะ ถนนเส้นนี้นะคะสำหรับสถานที่ที่พอจะรู้จักนะคะ ก็ได้แก่โครงการเอื้ออาทรนะคะ แล้วก็ตลาดเพชรรีนะคะ รวมทั้งศูนย์ Honda นะคะ Honda Premier แพรกษาค่ะ และเส้นนี้นะคะก็ยังสามารถเชื่อมต่อไปสู่นิคมบางปูได้ด้วยนะคะ ค่ะสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดในพื้นที่นี้นะคะ ก็หนักหน่วงพอสมควรนะคะ ก็จะมีตั้งแต่โรงน้ำแข็งนะคะ แล้วก็โครงโครงการก่อสร้างต่างๆนะคะ ที่เป็นแคมป์นะคะ รวมทั้งในชุมชนนะคะ ก็คือในตัวโครงการบ้านเอื้อทรนะคะ สำหรับในนิคมนั้นนะคะ ก็มีปัญหาอยู่หลายโรงงานเช่นกันนะคะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีแรงงานเพื่อนบ้านนะคะ อาศัยอยู่เยอะพอสมควรค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็คงต้องขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าหากว่าไปเส้นทางไหนที่น่าสนใจนะคะ ก็จะนำมาฝากใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ